วันนี้มาดูรีวิว นักบินเอ็ดเวิร์ดกัน มาร์ทแล้ว พลังโจมตี 70,000 พลังชีวิต 600,000 สกรีนโกด เพิ่มความเร็ว ในการโจมตีกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหว ก็โอเคนะ คู่กับมวยไทย โอ้ยอยากได้7ดาว ด่านแดงละกัน 208อันนี้ถามยาวหรือเปล่า จะนานไหมนะ พอมันปิด skill แล้วมันออกเร็วนะ โอ้แอดมินว่ามันโอเลย คู่กับมวยไทยแจ่มแจ่มเลย มาแล้วปิด skill เลยอยู่ พูดง่ายๆไม่ว่าใครที่มีหนอนและไม่ใช่หนอนแอดมินว่า ไม่ค่อย work เพราะว่าหนอนนี่มันสามารถแทงไปถึงข้างหลังได้ แทงบ้านแทงป้อมได้ ขนาดว่าระยะห่างตั้งเยอะเห็นไหมมันยังแทงไปที่บ้านได้เลย แม้ว่าโอมาก แต่ไม่ใช้แน่ ถือว่า เอานะคิดเอากันเห็นไหมชนะแล้ว อันนี้ โอ้ ถ้าใครมีก็ใช้ใช่ไหม มัน work นะ